ข้อสอบ PAT บาลีข้อนี้นะเขาถามเรื่องของคำสมาสนะมาจากปีเอ่อห้าสองนะกรกฎานะเออเขาถามว่าข้อใดเป็นชื่อของสมาสทวาทสมาสานะหลายคนเนี่ยนะเวลาเอ่อจะสอบ PAT บาลีเนี่ยแบบไปเห็นว่าโอ๊ยคำสมาสนะสมาสมันก็ต้องเหมือนอยู่ในภาษาไทยอยู่แล้วนะจริงๆไม่ใช่นะเวลาเราเอ่อทำข้อสอบ PAT ภาษาบาลีนะฮะในเนื้อหาแล้วเนี่ยนะ PAT ภาษาบาลีเนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยเนี่ยนะอย่างเช่นสมาสข้อนี้ที่พี่ยกมาให้ดูนะครับสมาสเนี่ยที่เราเห็นว่าโอสมาสชนที่เชื่อมที่เราท่องมาในภาษาไทยใช่ไหมจริงๆแล้วในภาษาบาลีเนี่ยเรามีการแบ่งสมาสออกมาตามโครงสร้างแตกต่างกันแบบเยอะมากเลยเนี่ยนะหลักก็มีหมดแต่หกอย่างแล้วอะใช่ไหมนี่แบบหลักแบบ ใหญ่ๆเลยนะมีการแบ่งย่อยๆๆลงไปอีกนะทีนี้เนี่ยนะสมาสแต่ละอันจะมีชื่อแบ่งตามโครงสร้างกันไปนะเขาถามว่าทวาทสมาสาเนี่ยเป็นสมาสประเภทไหนใช่ไหมฮะทีเนี้ย วิธีพิจารณาสมาสนะแต่ละอันน่ะมันจะมีโครงสร้างที่ไม่เหมือนกันนะไอ้หกแบบเนี้ยมันจะมีความโดดเด่นที่มันแตกต่างกันหมดเลยนะเราเห็นว่าทวาทสมาสาเราเห็นว่ามันมีตัวเลขนะที่มันนำหน้าอยู่นะทวาทสะทวาก็คือสองใช่ไหมทสะก็คือสิบใช่ไหมทวาทสะแปลว่าสิบสองนะครับมาสะก็แปลว่ามาศใช่ไหมคะคำนี้นะเรายืมมาในภาษาไทยเราก็เห็นกันแบบบ่อยอยู่เออเหมือนกันนะทวาทสมาสานะอันแรกก่อนเลยเราต้องดูก่อนว่าโอ๊ยมันนำหน้าด้วยตัวเลขนะสมาสที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนะเราตัดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองออกไปได้เลยเพราะว่าทวันทวสมาสไม่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนะแต่ทวันทวสมาสจะเป็นการเอาคำนามเนี่ยนะมารวมกันแบบนี้นะส่วนเบอร์สามกับเบอร์สี่เนี่ยนะฮะสมาหาระทิคุกะตัวของอสมาหาระทิคุนะทิคุสมาสเป็นการเอาตัวเลขใช่ไหมฮะหนึ่งถึงเก้าสิบแปดเนี่ยมาวางไว้หน้าคำนามนะดังนั้นแล้วก็เหลือสามกับเหลือสี่ความแตกต่างกันอยู่ตรงไหนฮะความแตกต่างอยู่ที่ว่าสมาหาระสมาสเนี่ยคำที่ได้จะต้องกลายเป็นตัวของเอกพจน์ในนปุงสกลิงนะแต่ว่าอสมาหาระเนี่ยฮะมันจะเป็นตัวของพหูพจน์นะแล้วก็ยึดลิงตามตัวของศัพท์เดิมเนี่ยที่เข้าสมาสนะไอ้ศัพท์ตัวหลักเนี่ยเป็นหลักนะดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรามองเข้าไปข้างบนทวาทสมาสานะเราเห็นเลยว่ามันเป็น อา ปกติแล้วเนี่ยนะ มาสะเนี่ยนะถ้าผันเป็นตัวนปุงสกลิงมันต้องเป็นมาสังถูกต้องไหมดังนั้นแล้วเนี่ยนะเราเห็นแบบนี้มันไม่ได้ผันเป็นเอกพจน์ในนปุงสกลิงแต่ผันเป็นพหูพจน์ถูกต้องไหมฮะเราจึงตอบตัวของอสมาหาระทิคุสมาสนั่นคือข้อสามมันเองค่ะนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าสมาหาระต้องเป็นเอกพจน์ในนปุงสกลิงเท่านั้นนะคะข้อนี้เนี่ยที่พี่ยกมาให้ดูเนี่ยเพราะว่าพี่อยากที่จะอธิบายนะว่าแม้ว่าเวลาเราเข้าไปสอบนะในสนามสอบ PAT ภาษาบาลีแล้วเนี่ยนะหลายคนคิดว่ามันเหมือนกับภาษาไทยจริงๆแล้วอ่ะโอเคเราอ่านโจทย์ออกก็จริงอ่ะนะเนี่ยหนูข้อสอบมันออกมาแบบนี้เลยนะเราอ่านออกก็จริงแต่คำถามคือแล้วเรารู้ไหมว่าสมาหาระคืออะไรทิคุคืออะไรทวันทวะคืออะไรถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะใครที่จะสอบ PAT บาลีหนูต้องอย่าลืมอ่านหนังสือแล้วก็เตรียมตัวดีๆด้วยนะคะลูก